สวัสดีครับ สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะกับผมฮะหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะฮะทาง YouTube ช่องนี้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางก็คือทางแฟนเพจ Facebook นะฮะ เช่นเคยนะครับ ชื่อหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งเหมือนกันนะฮะกับวันนี้ภารกิจของผมก็คือการส่งมอบรถยนต์ ที่จัดได้ตามโปรโมชั่นนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่ลูกค้าไว้วางใจ ผมก็จัดให้ตามเงื่อนไขที่ลูกค้าต้องการสำหรับเคสนี้ขอแสดงความยินดีกับลูกค้าเคสนี้ด้วยนะครับ ได้รับทองคำมูลค่า 20,000 บาทนะฮะจากอีซูซุนครหลวงนะครับ การได้ทองก็คือจริงๆของอีซูซุนครหลวงเขาจะมีการจับรางวัลทุกเดือนอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีอยู่หลายสาขานะครับ แล้วก็จับทุกเดือนสำหรับลูกค้าที่ทำเรื่องจองในแต่ละเดือนที่ลูกค้าจองเข้ามานะครับ อย่างเคสนี้ลูกค้าจองตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับ แล้วก็ทาง อีซูซุนครหลวงก็คือแรนดอมนะครับแล้วสุดท้ายก็คือลูกค้าได้สิทธิ์ตรงนี้ก็ได้รับทองคำมูลค่า 20,000 บาทนะครับ ผมบอกได้เลย รับจริงๆนะฮะมูลค่า 20,000 บาทนะครับ แล้วก็หักภาษีหน้าที่จ่ายแค่นั้นเองนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ลูกค้าโชคดีนะฮะแต่เคสนี้ขอบอกนิดนึงกว่าลูกค้าที่จะได้รับรถคันนี้นะครับ ใช้ระยะเวลา 2 เดือนกว่าเลยนะฮะกว่าที่จะได้รับรถ จริงๆเคสนี้ ลูกค้านะครับ จองในรุ่น Cab 4 1.9Z นะครับ จองมา 2 เดือน แล้วไม่มีวี่แววว่าจะได้รถ แล้วมีแนวโน้มที่ว่ารถรุ่นนี้จะหยุดการผลิตนะครับ ผมก็เลยคุยกับลูกค้าว่า ถ้าให้ลูกค้าอยากได้รถนะครับ ขยับรุ่นลงได้ไหม หรือว่าจะเพิ่มรุ่นไปในรุ่น Z ยกสูงได้ไหม ลูกค้าบอกว่านั้นผมขอเพิ่มไปในรุ่น 1.9Z ยกสูงดีกว่า แล้วผมก็ให้ไฟแนนซ์ แก้ไขใบอนุมัติให้นะครับ ลูกค้าดูรายได้ลูกค้าชัดเจนก็นู่นแหละฮะขึ้นไป4ประตูยกสูง รุ่น Z เลยฮะรุ่นขาวมุก แล้วก็ใช้ระยะเวลาไม่นานนะครับสำหรับคันนี้ก็ได้รถ มาครอบครองฮะเบ็ดเสร็จก็ประมาณ 2 เดือนกว่านะครับสำหรับเคสนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ลูกค้าไว้วางใจ เคสนี้ลูกค้าทำงานอยู่แถวอมตะ นครนะฮะจังหวัดชลบุรีนะฮะแถวพานทอง ก็เป็นอีกหนึ่ง FC ที่ติดตามผลงานมานะครับผมถามว่าลูกค้ากลัวการทำเรื่องแบบนี้ไหมลูกค้าบอกว่าไม่กลัวเพราะติดตามผมอยู่แล้ว ตรงนี้ต้องขอบคุณลูกค้าด้วยนะที่เกิดความไว้วางใจนะฮะแล้วก็สิ่งที่ลูกค้ารอแล้วก็ความโชคดีของลูกค้าลูกค้าก็ได้รับทองคำมูลค่า 20,000 บาท ก็เหมือนว่าเอามาช่วยเงินดาวน์ของลูกค้าด้วย ก็ทำให้ลูกค้า happy กับการรับรถคันนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะฮะที่จบจริงตามโปรโมชั่นนะครับแล้วก็ลูกค้าก็ไว้วางใจเคสนี้ลูกค้าซื้อคนเดียวด้วยนะครับ ทุกอย่างคนเดียววันรับรถก็มารับรถคนเดียวทุกอย่างคนเดียวหมดนะฮะคันนี้ก็เดี๋ยวไปชมบรรยากาศการส่งมอบรถยนต์นะฮะแล้วก็ รายละเอียดที่ลูกค้าได้ทองนะฮะเดี๋ยวไปชมกันนะฮะกับการส่งมอบรถยนต์วันนี้ที่ส่งมอบได้จริงตามโปรโมชั่นนะฮะกับหรั่งป้ายแดงวันนี้ส่งมอบรถยนต์นะครับผม สำหรับรถรุ่นนี้คันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ ตอนนี้ขายดีมากนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง สีที่ความต้องการค่อนข้างเยอะนะครับกับ รุ่น Cab 4 1.9 Highlander นะฮะ 1.9Z นะครับ คันนี้สีขาวมุกนะครับ สีขาวมุกก็คือราคาจะแพงกว่าสี ทั่วไปนะฮะสีบรอนซ์สีเมทัลลิกนะครับเพิ่มอีก 7,000 บาทนะครับสำหรับในรุ่น4ประตูยกสูงนะครับโดยปกติขาวมุกจะมีในรุ่นยกสูงเท่านั้นนะฮะรุ่นเตี้ยจะไม่มีผลิตสีขาวมุกนะครับสำหรับคันนี้การตกแต่งก็ แทบจะเดิมเลยครับแบบนี้ฮะเดิมๆจากโรงงาน แต่สิ่งที่ เพิ่มเติมนะครับ เริ่มต้นจากด้านในนะฮะคันนี้ ลูกค้าติดตั้งฟิล์มเขียวใสนะครับ ไฮคูรหัส R10 นะครับ นี่คือภายในของรุ่น Z ยกสูงนะครับก็จะเป็นเบาะหนังที่ติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้วพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะครับที่ ควบคุมเครื่องเสียงแล้วก็มี cruise control ให้นะครับสำหรับลูกค้านะครับ ติดตั้งระบบ ESC Traction Control มาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีการติดตั้งเพิ่มเติมจากโรงงานก็คือติดตั้งวัด boost ให้1ตัวนะครับสำหรับโปรโมชั่นที่ลูกค้า ออกรถรุ่นนี้นะฮะนี่ฮะนี่คือความหรูของ รุ่น Z นะครับ ส่วนด้านหลัง ของรุ่น Z ก็จะมีแอร์ตอนหลังอยู่แล้วนะครับเป็นเอกลักษณ์สำหรับรุ่น Z ขึ้นไปนะครับรุ่น LDA จะไม่มีแอร์ตอนหลังนะครับนี่ก็จะมีช่องเสียบ USB ให้เรียบร้อย แล้วก็ด้านหลัง4ประตูก็จะมีเนี่ยฮะ ที่วางแก้ว นี่ฮะสำหรับรุ่น4ประตูไม่เบาะหนังนะครับ สำหรับเคสนี้ลูกค้า อยู่จังหวัดชลบุรีนะครับทำงานโรงงานอยู่แถวชลบุรีแถวพานทองนะครับเคสนี้จริงๆลูกค้าตั้งใจก็คือจะซื้อรุ่น4ประตู Z นะฮะ แต่เนื่องด้วยสถานการณ์ของ4ประตู Z มีแนวโน้มที่จะยกเลิกการผลิตนะครับลูกค้าจองมา2เดือนแล้ว อีซูซุยังให้คำตอบไม่ได้ก็เลยแจ้งลูกค้าว่า จะลดรุ่นหรือว่าเพิ่มรุ่น อยู่ที่ลูกค้าลูกค้าบอกว่าผมขอเพิ่มรุ่นเป็นรุ่น Z ยกสูงดีกว่า ก็ให้ไฟแนนซ์พิจารณาให้ใหม่นะฮะแล้วก็ได้รถพอดีนะครับสำหรับเคสนี้การทำเรื่องเคสนี้ก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะครับสำหรับเคสนี้ใช้เวลา เกือบ3เดือนใบอนุมัติแทบจะหมดอายุนะฮะสำหรับเคสนี้ส่วนด้านหน้านะครับการตกแต่งมีอย่างเดียวเท่านั้นก็คือการเปลี่ยนโลโก้จากโลโก้สีเงินนะครับ เป็นสีแดงของรุ่น X Series ก็ดึง ด้านหน้าให้เด่นขึ้นมาฮะเด่นพร้อมกับป้ายแดงเลยนะครับสำหรับรถคันนี้ นี่ฮะก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะฮะที่ลูกค้าไว้วางใจนะครับเดินอยู่ถึงชลบุรีนะฮะมี โชว์รูมอีกหลายที่นะครับลูกค้าก็ทำงานไม่ได้มีเวลาไปดูที่ไหนก็อาศัยช่วง พักหรือก็ช่วงหยุดนะครับดูทางโซเชียลว่ารายละเอียดการตกแต่งโปรโมชั่นมีอะไรบ้างนะครับ แล้วสุดท้ายก็ได้รับรถใหม่ตามนี้นะฮะเดี๋ยวเคสนี้เดี๋ยวไงก็คอยติดตามชมได้เลยฮะกับการส่งมอบรถยนต์คันนี้นะฮะที่ส่งมอบได้จริง ตามโปรโมชั่นอีกหนึ่งรุ่นนะฮะสำหรับ FC ที่อยู่จังหวัดชลบุรีนะครับผมคอยติดตามชมได้เลย ต้องประมาณนาที900 คัน งานอยู่ในเงื่อนไขทั้งหมดครับที่รัก ได้ครับโอเคครับ เอาของวางไว้ก่อนนะครับ ตั้งใจเนาะ กลัวไหมถามไหมซื้อกับผมกลัวไหม
ก็ธรรมดาครับไม่กลัวก็ ก็เห็นอยู่ในรีวิวอยู่อะไร
อ๋อ เขาติดตามผมมานานกันแล้วเนาะ
อ่า
ขอบคุณครับขับไปให้เขาแล้วก็บอกต่อให้หน่อยการบริการ
อ๋อได้ได้
ตอนนี้มันผมว่าต่อไปก็คงต้องเป็นซื้อรถกันแบบนี้แล้วแหละ มันไม่มีเวลาหรอกจะคุณทำงานคุณไม่มีเวลามาดูอยู่แล้ว
ใช่ใช่
ใช่ครับตรงนี้แต่รถก็คือมันเป็นรถที่ผลิตแล้วส่งมอบมันไม่ได้เป็นรถที่จอดเลยครับก็นะครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ สวยสวยสวย วันนี้ขายรถเดิมๆก็สวยเหมือนกันนะ ไม่ต้องแต่งเลย ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามนะครับ ติดตามการส่งมอบรถยนต์ ติดตามการรีวิวต่างๆนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ ไว้สำหรับให้ลูกค้าได้พิจารณานะครับ ว่าการซื้อรถใหม่ป้ายแดงเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ ทำเรื่องฟรีนะฮะไม่ต้องวางเงินจองนะครับไฟแนนซ์ผ่านเสร็จแล้วลูกค้าก็ทำเรื่องจองเข้ามานะครับ ยินดีบริการ ลูกค้าทั้งประเทศนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ภาคใดของประเทศไทย ก็ยินดีให้บริการนะครับผม ช่องทางการติดต่อนะครับ ถ้าลูกค้าอยากติดต่อเข้ามาก็เดี๋ยวผมจะแปะไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อ สะดวกช่องทางไหนก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งช่องนะครับ ที่ยินดีให้บริการลูกค้านะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะทำอาชีพอะไรนะฮะอยู่ที่ไหน ก็ยินดีบริการหมดฮะ โปรโมชั่นดีไม่ดียังไงก็ดูที่การส่งมอบรถยนต์เป็นหลักเนาะเพราะว่าผมก็พยายามทำคอนเทนต์ ที่เน้นการส่งมอบรถยนต์และเข้าถึงทุกๆอาชีพที่ลูกค้าเข้ามาหาผมนะฮะก็ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นลูกค้าพนักงานบริษัทค้าขายเกษตรกรก็เอาให้มันหลากหลายนะฮะก็ลูกค้าที่ตรงกับสายงานอาชีพอะไรก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะครับ โอเคครับก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับฝากด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องของ YouTube ช่องนี้นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดที่กระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับพบกันอีกทีคลิปหน้า EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ